สวัสดีค่ะวันนี้พบกับร้าน
สวัสดีค่ะ
MR. BIKE นะคะ พบกับน้องเฟิร์นนะคะ
แล้วก็บีค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาแนะนำ2รุ่นนะคะ รุ่นขายดีของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น TT6 นะคะ ตัวนี้จะมีหลังคาเป็นพลาสติกนะคะ ไว้สำหรับกันแดดกันฝนนะคะ แล้วก็มี บังลมหน้านะคะ ไว้กันฝุ่นนะคะ แล้วก็กันฝนสาดหน้าได้ดีมากนะคะ มีกระจกข้างให้ค่ะ ตัวนี้มีตะกร้าหน้าหลังนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ บอกระยะ บอกการขับขี่นะคะ บอกระยะแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็บอกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวนี้จะมีเบรกมือทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มี เปิดไฟหน้านะคะ มีไฟเลี้ยวค่ะ มีแตรนะคะ มีสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็มีระดับมอเตอร์นะคะ1 2 3นะคะ มีเบรกเท้านะคะ
ค่ะตัวนี้นะคะเป็นรุ่น3ล้อ2ตอนค่ะ สามารถนั่งได้2คนข้างหลัง2คน นี่ ที่ใหญ่มาก ว้าว แล้วก็ข้างหน้านะคะ จะนั่งได้อีกคนหนึ่งก็คือคนขับนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดเป็นกระบะได้ ข้างหลังนะคะ จะมีตะกร้าแล้วก็ใช้กุญแจไขได้เลย ก็เปิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กระบะกว้างมากนะคะ คนสามารถขึ้นไปนั่งได้เลย เด็กๆก็สามารถขึ้นไปนั่งได้ค่ะ แล้วก็ใครมีน้องหมาน้องแมวนะคะ สามารถใส่กระบะตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะกันเด็กตกได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อน้องด้วย ถ้าไม่ใช้งานนะคะ ให้พับขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นเบาะนะคะ ค่ะรุ่นนี้นะคะ มอเตอร์ 650 วัตต์นะคะ แบตเตอรี่ 48 โวลต์นะคะ 20 แอมป์นะคะ ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มานะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรุ่นที่ 2 ของเรานะคะ เป็นรุ่น TTS นะคะ รุ่นนี้นะคะ มอเตอร์ 800 วัตต์นะคะ แบตเตอรี่ 60 โวลต์ 20 แอมป์นะคะ แบตเตอรี่ 5 ก้อนนะคะ รุ่นนี้ ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีหลังคานะคะทำจากพลาสติกนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ มีบังลมหน้านะคะ ไว้กันฝุ่นแล้วก็กันฝนสาดได้ดีมากนะคะ มีกระจกข้างให้นะคะ รุ่นนี้มีหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะคะ หน้าจอออกแบบมาสวยงามมากนะคะ บอกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็บอกแบตเตอรี่นะคะ บอกระยะทางที่เราขับไปนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟหน้านะคะ มีไฟเลี้ยว มีแตรนะคะ สวิตช์นี้จะเป็นเดินหน้าถอยหลังเป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็มีระดับความแรงมอเตอร์นะคะ1 2 3นะคะ มีเบรกมือทั้งสองข้างนะคะ รุ่นนี้ แล้วคันเร่งนะคะ ตัวนี้ก็มีเบรกเท้าด้วยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไว้สำหรับจอดรถนะคะ คล้ายๆเบรกรถยนต์เลยค่ะ จะใช้ขึ้นให้ดึงขึ้นนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช้งานให้เอาลงนะคะ กดปุ่มแล้วเอาลงได้เลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ มีเกียร์ slow นะคะ ไว้สำหรับขึ้นเนินสูงๆนะคะ หรือว่าขึ้นทางชันนะคะ ถ้าจะใช้งานให้กดลงนะคะ แล้วก็บิดคันเร่งได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช้งานแล้วให้ดึงขึ้นนะคะ
ตัวนี้นะคะเป็นกระบะ2ตอนเหมือนเดิม แล้วก็ด้านหลังนะคะ กว้างมาก นั่งได้ตรงนี้นั่งได้2คน ถ้าเด็กนะคะ อาจจะนั่งได้3คนเลยก็ได้เพราะว่าใหญ่มากค่ะ
ใช่
แล้วก็ด้านหน้าคนขับเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะก็สามารถเปิดเป็นกระบะได้เหมือนเดิมค่ะ ข้างหลังนะคะ จะไม่เป็นตะกร้านะคะ จะเป็นกล่องอย่างนี้เลย สามารถกันฝนได้แล้วก็กันขโมยได้ค่ะ สามารถเก็บของได้เลย แล้วก็ต้องใช้กุญแจเปิด นี่ แล้วก็เปิดเบาะ นี่
แล้วก็จะมีที่รองให้นะคะ แล้วก็ สามารถให้เด็กเข้าไปนั่งได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้กว้างมากจริงๆดูค่ะมีพื้นที่เหลือเยอะมาก ไว้สำหรับให้เด็กเข้าไปนั่ง หรือว่ามีของเข้าไปเก็บได้เลยนะคะ ยกของเข้ามาเก็บได้หรือว่าจะมีน้องแมวน้องหมานะคะสำหรับทาสนะคะ ก็สามารถเอาน้องแมวน้องหมาขึ้นมานั่งได้สบายๆเลยค่ะ ถ้ารุ่นนี้นะคะไม่ใช่ <laughs> ได้ใช้งานให้ค่ะ ถ้าหากไม่ได้ใช้งานนะคะ ให้พับขึ้นมาเป็นเบาะเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ ราคารุ่นนี้นะคะ เหลือ 23,900 นะคะ จาก 25,500 ลดเหลือ 23,900 นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ 26,900 นะคะ จาก 28,900 นะคะ
มารับหน้าร้านนะคะ มีโปรโมชั่นลด 1,000 บาทนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนะคะ หรือว่าแอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ